การภาวนาคือการ ทำความเพียร ความเพียร สัมมาวายามะ <coughs> เริ่มด้วยการ ป้องกัน ไม่ให้อกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นได้ เป็นสิ่งท้าทาย ในเบื้องต้นก็คือ <coughs> เราจะกำหนดอารมณ์กรรมฐาน <coughs> ของเราเช่นลมหายใจ ในลักษณะที่ นิวรณ์ เกิดขึ้นไม่ได้ ต้องใช้ปัญญา แต่เรา ตั้งใจมากเกินไป ก็ไม่ได้ผล <coughs> น้อยเกินไปก็ไม่ได้ผล มันจึงหาความ เพียรที่พอดี แก่การป้องกันกิเลส นั้นศรัทธา ความเชื่อมั่น ในศักยภาพของตน ศรัทธาในมหาปัญญาธิคุณมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ <coughs> ที่ท่านให้เรา ฝึกจิต ให้พัฒนาจิตใจตัวเองจิตเป็น รากเหง้าของทุกสิ่งทุกอย่างไม่มี ศัตรู ในโลกนี้ที่ร้ายกาจเท่า จิตใจที่ขาด การฝึกอบรม ไม่มีเพื่อน ที่ไหน ไม่มีกัลยาณมิตร ที่ไหนที่ดีเท่า จิตใจของเราเอง ที่ได้รับการฝึกอบรม นั้นเรา มีศรัทธา ในแนวทาง ปฏิบัติ มีศรัทธา ในตัวเราเอง ก็มุ่งมั่นที่ ตัวการกระทำ ความ ตั้งอกตั้งใจซึ่งประกอบด้วยตัณหา ก็มีที่ประกอบด้วยฉันทะก็มี ถ้ามีตัณหา เข้ามาแทรกแซง จิตก็จะ คิดแต่เรื่องผล ที่เราต้องการ มองข้าม กระบวนการ เรียกว่าทำด้วยตัณหา ทำด้วยฉันทะ เราก็มีเป้าหมายเหมือนกัน แต่จิตอยู่ที่การสร้างเหตุสร้างปัจจัย ทำเหตุปัจจัยให้พร้อม ไม่ต้องสงสัยหรอก ผลย่อมเกิดขึ้นแน่นอน นั่นเราทำความเพียรด้วยความ สันโดษ ความพอใจ กับสิ่งที่มีอยู่ คือลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เราต้องช่างสังเกต เช่นว่าการมีสติ อยู่กับลมหายใจ ถึงจะเป็นระยะเวลาสั้นๆก็ตาม นำความสุขมาให้ ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าเราสังเกต ความสุขที่เกิดขึ้น พร้อมกับสติ ฉันทะ ก็เพิ่มมากขึ้น เป็นธรรมดา นี่เมื่อจิตใจ เราขาดการดูแล รักษา ขาดสติ แม้แต่ หนึ่งวินาทีไม่ถึงหนึ่งวินาที กิเลสคือนิวรณ์ พร้อมจะเกิดขึ้น พร้อมจะจรเข้ามาในใจ แต่เราทำความเพียร ข้อที่สอง คือการระงับ การละ การปล่อยวาง โดยไม่เสียดายมันเลย กิเลสไม่เคยให้อะไรดีกับชีวิตเราเลย ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติก่อน <coughs> มีแต่สร้างความ ทุกข์ความเดือดร้อนความ วุ่นวายให้กับจิตใจเราเท่านั้น นี่เรากำลังปลูกฝัง คุณงามความดีในจิตใจของเรา ไม่มีใครทำให้เราได้ แม้แต่คุณพ่อคุณแม่ แม้แต่ผู้ที่รักเรามากที่สุด ไม่มีใครสามารถ ทำให้สิ่งดีงามเกิดขึ้นในจิตใจ ของเราได้ มีแต่เราคนเดียวต้องทำเอง ที่ทำได้และควรทำ แต่เมื่อคุณงามความดีเช่นสติ เช่นสัมปชัญญะ เช่นความสันโดษ เช่นเมตตา คุณธรรมเหล่านี้พึงปรากฏหรือยังอ่อนแออยู่ เราต้องดูแล ต้องพัฒนา ให้ดียิ่งขึ้น ไม่มีอะไรอยู่ นิ่งได้ ไม่ว่ากิเลส ไม่ว่าคุณธรรม ถ้าไม่ทำให้เจริญ มันจะเสื่อม ไม่ใช่ว่าอยู่อยู่คงที่มันเป็นไปไม่ได้ นั้นไม่อยากให้มันเสื่อม ก็ต้องทำให้มันเจริญ โลก ชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแค่ ความจำและความคิดอยู่ในใจในปัจจุบัน เราก็มาอยู่กับสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่สัมผัสได้อยู่ในปัจจุบันนี่แหละ แต่ว่ามาอยู่ในโลกที่เป็นจริง ฝึกให้จิตพอใจ ฝึกให้จิตคุ้นเคย กับการอยู่ในโลกที่เป็นจริง เพราะปัจจุบันขณะนี้แหละคือ ที่เรียนรู้ที่ศึกษา เป็นห้องเรียนก็ได้ เราจะเรียนจะศึกษา จะเข้าใจ ในเรื่องอริยสัจสี่ เราเข้ามาอยู่ในห้องเรียนคือปัจจุบันขณะ ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนอกจากนั้น ก็เป็นแค่สัญญา ไม่สามารถทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในตัวเราได้ แต่ความรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อเราดูเราสำนึกในสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบัน อยู่กับมันได้อย่างต่อเนื่อง จิตใจของเรายอมเปลี่ยน รู้เห็นความเปลี่ยนแปลง ตามเหตุตามปัจจัยโดยจิตใจที่เป็นกลาง จิตใจของเราก็จะพัฒนาจนสูงขึ้นสูงขึ้นโดยลำดับ